นายอดิเรก อุ่นโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว EEC Travel Mart โดยมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดทั้ง สาม จังหวัดในกลุ่มภาคตะวันออกหนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยว ธุรกิจโรงแรม สถานบันเทิงและสันทนาการ เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยา ทั้งนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวถือเป็นเครื่องจักรสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งหรือ อี อี ซี ให้มีความพร้อมรอบด้าน ทั้งแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความเป็นมืออาชีพของผู้ประกอบการ การจัดงาน อี อี ซี Travel Mart จึงเป็นเวทีสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ ตอกย้ำภาพลักษณ์และยกระดับพื้นที่ อี อี ซี ให้ก้าวสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวระดับนานาชาติ สำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นการรวมตัวและจับคู่เจรจาธุรกิจของผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวจากภาคอื่นๆ รวมกว่า สองร้อยยี่สิบ คน มาร่วมเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการไทย ที่ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจโรงแรม รวมถึงบริษัทนำเที่ยว สถานบันเทิง และสันทนาการกว่า สองร้อยห้าสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยว รวมทั้งเพื่อประชาสัมพันธ์ศักยภาพการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัด อี อี ซี ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยว กิจกรรมท่องเที่ยว และธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ให้เข้าถึงตลาดหลักและตลาดใหม่ๆ เพื่อรักษาและขยายฐานรายได้ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นกลไกหลักในการสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดและประเทศ นอกจากนี้ยังมีการเสวนาเกี่ยวกับเทรนด์การท่องเที่ยวโดยอินฟลูเอนเซอร์ด้านท่องเที่ยวชื่อดัง การนำเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวที่สะท้อนเสน่ห์และสีสันของกลุ่มจังหวัด อี อี ซี ภายในงานด้วย ทั้งนี้กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งหรือกลุ่มจังหวัด อี อี ซี นับเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยว ครบถ้วนทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงาม ชายหาดที่มีชื่อเสียง สถานที่พักผ่อนและรีสอร์ทระดับนานาชาติ และวิถีชีวิตท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ ทำให้พื้นที่นี้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำคัญของทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ